ใครชอบใครชังช่างเถิด ใครเชิดใครชูช่างเขา ใครเบื่อใครบ่นทนเอา ใจเราร่มเย็นเป็นพอ สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่อำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ เพื่อพาทุกท่านมาที่วัดตาลเจ็ดยอด ชมบารมีของพระอริยสงฆ์องค์ใหญ่สามองค์นะครับ ที่วัดตาลเจ็ดยอดแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวจะพาไปชมภายในบริเวณวัดกันนะครับ ไปเลยครับ ภายในบริเวณวัดก็จะมองเห็นหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ก่อนเลยนะครับ ที่มองเห็น ตรงกลางก็จะเป็นสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีองค์ใหญ่ ภายในบริเวณวัดก็จะร่มรื่นสำหรับวัดตาลเจ็ดยอด มีที่สำหรับนั่งพักผ่อนหย่อนใจอยู่อำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ สำหรับวัดตาลเจ็ดยอดแห่งนี้ ซึ่งอยู่ถนนเพชรเกษมไม่ไกลนะครับ เข้าไปประมาณ 1 กิโลเมตร ซึ่งมีสถานที่ที่ให้ทำบุญเยอะแยะมากมายอยู่ภายในวัดนี้ ที่มองเห็นนั้นเป็นหลวงพ่อเงินองค์ใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูภายในกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง นี่เป็นหลวงพ่อดูนะครับ หลวงปู่ดูนะครับ แล้วก็มีหมอชีวก มีเทพทันใจ ไว้ให้ศรัทธาสาธุชนทุกท่านที่มาที่วัดตาลเจ็ดยอดนี้ได้ร่วมทำบุญกัน บริเวณนี้จะเป็นที่ขึ้นไปกราบสมเด็จพุทธาจารย์โตองค์ใหญ่นะครับ ที่มองเห็นนั่นเลยครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นพระสังกัจจายน์ บริเวณนี้เป็นพระสังกัจจายน์นะครับ แล้วก็ไถ่ชีวิตโคกระบือ เราจะเดินชมไปเรื่อยๆ ก็จะมีองค์พระพิฆเนศ แล้วก็พระพรหม แล้วก็พญาจระเข้เรียกทรัพย์ แล้วก็พระราหู เนี่ยครับ จระเข้เรียกทรัพย์ ที่วัดตาลเจ็ดยอด ขอเรียนเชิญศรัทธาสาธุชนทุกท่านที่ ผ่านมาทางสายใต้ นะครับอำเภอสามร้อยยอดจังหวัด ประจวบคีรีขันธ์นะครับ ทางที่จะไปประจวบนะครับ ถนนเพชรเกษม นี่ครับพระราหู ซึ่งเป็นวัดที่ มีสิ่งต่างๆให้ศรัทธาสาธุชนทุกท่าน กราบไหว้บูชาหลายอย่างมากเลยในวัดเดียวนะครับ นี่ก็คือพญาอนันตนาคราช ถือว่าสวยงามมากที่วัดตาลเจ็ดยอด อำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะถือว่าสวยงามมากพระยาอนันตนาคราช ของวัดนี้นะครับที่ทำได้สวยงามมากครับมีน้ำพุข้างหลังมองเห็นสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี องค์ใหญ่ด้วย บรรยากาศร่มรื่น สวยงามถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัดที่ทางผ่านน่าจะแวะมานะครับเป็นบรรยากาศหุบเขา เขียวขจี ที่สำคัญมีพระอริยสงฆ์3รูปองค์ใหญ่นะครับ อยู่ที่วัดเดียวนะครับนี่แหละครับสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี เดี๋ยวยังไม่ได้พาขึ้นไปข้างบนนะครับดูบริเวณรอบๆก่อนนะครับ ก็จะมี สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีองค์ใหญ่แล้วก็หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่แล้วก็หลวงพ่อเงินองค์ใหญ่นะครับนี่คือหลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืดองค์ใหญ่นะครับที่วัดตาลเจ็ดยอด อำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ซึ่งเป็น วัดเดียวนะครับแต่ว่ามีพระอริยสงฆ์ ซึ่งมีฌานพิญญาสูงในอดีตนะครับ องค์ใหญ่3องค์นะครับ สำหรับท่านที่มาที่วัดนี้แล้วสามารถกราบ พระเกจิอาจารย์ได้ทั้ง3องค์เลยนะครับถือว่าคุ้มค่ามากนะครับที่วัดตาลเจ็ดยอดอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ที่เห็นอยู่นี่คือหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ที่วัดตาลเจ็ดยอด นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควานะครับ ถือว่ามีสร้างหลายที่นะครับมาต่อกันเลยนะครับนี่คือสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะครับ อีกหนึ่งพระอริยสงฆ์ ที่ผู้คนให้ความ เคารพศรัทธานับถือมากมายนะครับสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี หรือว่าปู่โต โดยเฉพาะคาถาชินบัญชรของหลวงปู่นะครับ ชินะปัญชรปริตังมังรักตุสัพพทานั่นแหละครับบทย่อ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกองค์หนึ่งนะครับ นั่นก็คือหลวงพ่อเงินนะครับ องค์จริงก็วัดบางคลานนั่นนะครับ จังหวัดพิจิตรนะครับ แต่องค์นี้อยู่ที่วัดตาลเจ็ดยอดอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับหลวงพ่อเงินองค์ใหญ่นะครับ นำมาสร้างที่วัดตาลเจ็ดยอดนะครับ พระอริยสงฆ์ชื่อดังในอดีต3องค์อยู่ในวัดเดียวนะครับ วัดตาลเจ็ดยอด อำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับขอเชิญศรัทธาสาธุชนทุกท่านที่เดินทางมาทางใต้ อยู่อำเภอสามร้อยยอดถนนเพชรเกษมเข้าไปก็ประมาณ1 กิโลเมตรนะครับ สามารถจะแวะเข้าไปกราบนมัสการได้ นี่ก็เป็น พระอุโบสถของวัดตาลเจ็ดยอดนะครับ ก็ถือว่าเป็นอุโบสถไม่ใหญ่นะครับ แต่ว่าเสนาสนวัตถุภายในวัดเยอะแยะมากมายนะครับ ครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับวัดตาลเจ็ดยอด อำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ วัดเดียวพระอริยสงฆ์องค์ใหญ่3องค์ เลยนะครับ สำหรับท่านที่ผ่านมา ทางใต้ก็แวะมากราบนมัสการได้นะครับ ถนนเพชรเกษมเข้ามา1 กิโลเมตรนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมและติดตามอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ